สวัสดีครับ วันนี้มา ติดตั้ง ปั๊ม submerse โซล่าเซลล์ขนาดสองแรงนะครับ ใช้แผง ห้าร้อยหกสิบ วัตต์ สี่แผง ก็คือถ้าเพิ่มอีกสองแผงนี่สามารถใช้ไฟ สามไอ สามกิโลวัตต์ในบ้านได้เลยครับ แล้วแผงแผงห้าร้อยหกสิบวัตต์ตัวนี้มันจะใหญ่นะครับ มันจะ ยาวสองเมตรหน่อยๆ แล้วก็กว้างเมตรกว่าครับ มันใหญ่กว่าปกติ นี่ฮะเป็นโครงสำเร็จนะครับ เดี๋ยวจะเอามาประกอบตรงนี้ แล้วก็จะเทปูนทำฐานให้ด้วยนะ ทางก็แบบว่า แย่มากฮะรถรถมาได้แค่นี้ ทางร่องน้ำ ดูว่ารถยังต้องจอดเอียงๆ ก็ ต้องถอยออกด้วย กำลังดีแล้วมาวันนี้มาเช้าสามโมง เดี๋ยวก็ค่อยๆทำไปครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ไอ้นี้เป็นแผง mono half cell นะครับห้าร้อยหกสิบวัตต์แผงใหญ่ แผงนึงมันจะ กว้างอ่ะ เมตรสิบสามเซนแล้วก็ยาวอ่ะสองเมตรสิบเซน ช่วยได้อยู่ครับ ช่วยได้อยู่
จะตายแล้ว
เออที่ที่นี่ที่ไหนอะ อำเภออำเภออะไรจังหวัด
อำเภอสูงเนิน
ตำตำบลอะไร
ตำบลโนนท่า
อ๋อโอเค
บ้านโคกเรียงไทย
ครับโอเคขอบคุณครับ
ที่ไหนพี่สันเนี่ย
ฮะ
สว่าง
อ๋อ เสร็จแล้วเหลือผสมปูนตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเทปูนนะครับนี่เคลียร์ทาง แล้วก็
อยากเห็นพวกผมเทปูนไหมครับท่านผู้ชม
ไม่ไม่อยากเห็นฮะ เนี่ยน้ำ อุ้ย นี่ท่อไม่จับตรงนี้เออ เอาท่อยกออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะหัก ยกท่อท่อเลย นี่นะครับน้ำ
ไหนแล้วพี่นะ
น้ำ
ว้าคุณบัสแล้ว คุณบัสเลย
เออผมผมลืมลืมพูดไปนะครับ ไอตัวนี้ เขาวางโครงการไว้ว่า เขาจะเอาปั๊มหอยโข่งมาไว้รดน้ำอีกต่างหากนะฮะก็เลยให้ติดสวิตช์หลังเต่าตัวนี้ ก็ติดไว้กันน้ำได้ ตอนนี้ให้น้องๆพักกินข้าวนะครับ นี่คือเสร็จแล้ว ท่อสองนิ้วนะครับเนี่ย น้ำบอก มัน ที่นี่มันทรายมันเป็นทรายละเอียดนะมันน้ำก็เลยขุ่น ต้องเปิดทิ้งเดี๋ยวจะต่อท่อลงไปนะ ไม่ไหลเลย ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจเลยนะครับทักข้อความมาได้ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไลค์กดติดตามให้พี่ผมด้วยนะครับ